I can see your voice.
กลับสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ หนึ่งรอบผ่านไปครับพี่ลิงเป็นอย่างไร
เก่งมากเอาคนเสียงเพราะออกไปหนึ่งครับผม
จริงๆแล้วเนี่ย skill เขาเก่งมากนะแต่ไอ้นี่ไปยุเขาไง
เออ เออ
มันใช้เสียงข่มขู่ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่มันเสียงดังมากเลย
เออ
ผมไม่ยกไปอย่างนั้น เพราะว่าคิดว่ายังไงเขาก็ไม่ตามผม ขอโทษพี่
เนี่ยมัวแต่ฟังมันเนี่ยรถไฟหมดพอดีกลับบ้านไม่ได้
โอเค รีบรีบรีบไปรีบไป เข้าสู่การค้นหาในรอบที่สองครับเบาะแสเสียงพูดปริศนาทุกหมายเลขจะแนะนำตัวเองหนึ่งประโยคครับ
ครับผม
เสียงมาเป็นประโยคแล้วครับพี่ก๊อฟนักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งแนะนำตัวครับ
ชัดเจนตั้งแต่หัวจดเท้าก็คนมันเก๋าไม่ต้องเดาไม่พูดเยอะ
แต่ผมว่าเขาชัดจริงๆอ่ะด้วยความเป็นแรปด้วยความเป็นฮิปฮอปของเขาอ่ะ
เป็นแรปเปอร์มันไม่มัน มันเล่นหัวล้านชนกันดีกว่าค่ะ
เออใช่
เฮ้ยดี
หัวล้านเหมือนกันหัวล้าน
เหมือนเลยเหมือนเลยเออแล้ววันนี้นะเขาใส่ชุดแดงเหมือนกันด้วย
เออ
คอมเมนต์แบบ
คอมเมนต์เป็นแรป
ไม่เออก็ต้องบอกว่าดูสไตล์คุณเวย์แล้วโอ้โหน่าจะใช่แรปเปอร์ไหมวะเออพอมองแล้วเออกูก็ว่าน่าจะใช่นี่หว่าสุดเสียงร้องที่ออกมานั้นเห็นว่า
เดี๋ยวนะคะ
มันออกไปนิดเดียว
เดี๋ยวหยุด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 แป๊บนึงมึงพูดเถอะพูดเถอะ
แรปเนี่ยเราไม่รู้ร้องเพลงดีเราไม่รู้มันดูไม่ออกจริงๆว่าเขาร้องเพราะหรือว่าเขาแรปได้แต่ look total look ของเขามันเหมือนแรปเปอร์มากปี้เก็บไปก่อนเจ้าเจอน้องจะไปเจอบ้านเนี่ยบ้านใต้นี่มันงาวจัดงาวเจอน้อง
ไม่ได้จัดเหงาใครอีคิดว่าเขาอีตามผมอะแล้วไปฟังเอาไหม
อ่าจัดมาจัดมาอย่าให้แพ้อย่าให้แพ้
โยโย่ fucking hero ลงรถทัวร์มาหมอชิด represent แรปให้แม่สายก็ไปแปดทิศนิกกี้เวิร์คพอยท์ I can see your voice มาแนบชิดทาง
ใจเย็นๆ
เหมือนเหมือนสุดท้ายแล้วเหมือนโดนด่า
เหมือนโดนด่า
สุดท้ายแล้วเหมือนโดนด่าแม่
ไม่พี่เป็นแบบฮิปฮอปแบบก้าวร้าวฮิปฮอปแบบก้าวร้าว
เฮ้ย battle ด่ามันกลับด่ามันกลับเจ้า
มา
อ่ะย่าย่าอ่ะอย่ามาจิกกะจี้จักกะจี้นะนิกกี้ผมจะบอกไว้ว่าผมจะของจริงคุณนะปลอมคุณนะเด็กปอนปอนคุณนะเป็นแค่ซิวผมนะมาทุบเหมือนค้อนปอนคุณนะมันจับมาคงจะให้พรผมจะบอกไว้ว่าคุณเจริญพรกับปักใต้กับปักใต้กับปักใต้ผมนะคนเหนือพ่อผมนะเสือคุณนะกวางว่ะ
ทำได้ยังไงวะ
Music Music มา Yo Yo Hey everybody ก็ fucking hero ด่าผมว่าเหมือนไอ้คอนปอนอยากจะบอกว่าพี่แดนรูปอ้วนเหมือนตัวสุกรแต่วันนี้ผมอยากบอกว่าผมนั้นเป็นนิกกี้คนคอนมาสู่กรุงเทพแบบคนพเนจรไม่เป็นไรแล้วแต่พอแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เก่ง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 
เฮ้ยบ้าจริงปะเนี่ย
นิกกี้
เดี๋ยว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 เจอกัน The Rapper ซีซั่นสอง
ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วคุณมาถึงไหนแล้ววะถึงไหนแล้ววะพี่แขสรุปหมายเลขหนึ่ง
เก็บไว้ค่ะ
เพราะนะครับ
เพราะค่ะ
เออขอโทษไม่มีใครแรปแล้วเนาะได้ได้นั่งเนาะ
เสียงเสียงเท่มากนะออกแบบหนาๆและแหบแหบถ้าเกิดว่าแรปเนี่ยผมว่าแบบทูพักเลย
เออ
ทูพักรักจำอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ทูพักแบบว่า The Legend นั่นเหรอ
คือแบบเขาผูกหัววิธีผูกวิธีคือแบบเท่มากผมว่าแน่ๆเลยผมมั่นใจว่าถ้าเขาแรปมันต้องเท่มากแต่ว่าร้องนี่ยังไม่รู้ร้องขอเก็บไว้ดูก่อน
ครับนักร้องปริศนาหมายเลขสองแนะนำตัวครับ
หน้าร้อนอาจยกให้ไทยแต่น่ารักกว่าใครหนูยกให้พี่นิกกี้นะคะ
แรปอีกแรปแรปอีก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 
แรปแรปจีบแรปจีบ
แรปจีบแรปจีบ
โย่โย่เย่พอไปดูใกล้ๆว่าน้องชื่ออะไรอ๋อน้องด้าน้องด้าเป็นคนน่ารักน้องด้าเป็นคนน่ารักแต่อยากจะพักมาห้องพี่นิกกี้
บอกให้มันสนุกนะมันสนุก
โยนหมวกทองเลยโยนหมวกทองเลย
The Rapper The Rapper
โยนหมวกโยนหมวก
แรปเปอร์เหรอวะลักษณะออกออกมันออกถอยมันน่าจะไปสามน้านะ
จะบวชไหมจะบวช
น้องด้าเป็นคนน่ารักถ้าอยากจะพักมาห้องนิกกี้ชาเฮชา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 น้อยแม่
ใจโยงบางไหนวะ
คนละรายการ
นี่ไง
คนละรายการ
นี่สามนะเฮ้ยคุณเก่งนะ
ชอบผมว่า
คุณเก่งนะ
คืออย่างน้อยอย่างน้อยเขามีความหน้าด้านดีอะผมชอบ
เรามีความกล้า
เออมีความกล้า
เสียง
พอแล้วไม่อธิบายอะไร
เออเสียง
เพราะเพราะเออ
เหนื่อยนะเหนื่อยนะผมคิดว่าน้องต้าเหมาะกับรายการ I Can See Your Voice นะครับถ้าเกิดจะพูดถึงต้าและ I Can See เราก็จะคิดถึงโตโยต้าครับผม
โอ้โห
คิดว่าเพราะครับ
สุดยอด
ครับผมคุณนี่สุดยอดเลย
อยู่เป็นด้วย
ครับผม
นักร้องปริศนาหมายเลขสามแนะนำตัวครับ
แต่งตัวมาเพื่อมอบความสดใสเสียงร้องก็หวังจะมัดใจทุกคนด้วยค่ะ
น่ารัก
รู้สึกมีพลัง มีความสุขทุกอย่างดีไปหมดเลย อาจจะเป็นแบบสายแบบเต้น cover ได้แต่เรื่องร้องเพลงผมไม่แน่ใจ แต่เพราะครับ
เสียงพูดเหมือนกับเสียงในคลิปเลยนะคะคนที่จะฝึกเล่นอูคูเลเล่เนี่ยเพราะว่าอยากจะร้องเพลงไปด้วยคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะได้
เพราะครับ
ทั้งคู่บอกว่าเพราะผมก็คิดว่าเพราะ
เชื่อเลยตามเลยนะครับเอาว่าเพราะครับตามนักสืบนะครับ นักร้องปริศนาหมายเลขสี่แนะนำตัวครับ
พี่แขครับ ถึงหมูกระทะจะทำให้หน้ามันแต่เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะครับ
หมูกระทะที่ไหนทำให้หน้ามันไม่มีกูไปกินมีแต่หน้ากูดำขึ้นดำขึ้นน่ะร้อนจะตาย
ควัน ควันมันเข้าไอร้อน
แถมมีความรู้สึกว่าน้องเขามีความเกาหลีอยู่ในตัวแล้วแรปเนี่ยอาจจะได้เพราะว่าไม่ต้องใช้อะไรมากอ่ะก็แบบแรปออกมาแล้วมันเสียงเพราะไงเออเก็บคนนี้ไว้ดีไม่ดีแรปเกาหลีได้ค่ะ
โอ้โห
เป็นแนวเกาหลีเพราะนะครับ
เพราะค่ะ
แต่ว่าได้หมีแขไปก็ดีนะคะเป็นเทรนด์ทันสมัย
ยังไง
เป็นแฟนใหม่ผสมถ่าน charcoal นะคะ
เคยเห็นแท่ง charcoal ไหมคะ
คิดว่าร้องเพราะค่ะ
มีความรู้สึกว่าเหมือนจะเพี้ยนครับคือผมคิดว่าเขาไม่ได้ไม่ใช่แนวเกาหลีดูแล้วเป็นแนวแนวจริงๆแล้วล็อกโดนจับเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยให้ดูให้ดูเกาหลีคือผมดูแววตาเขานะครับก็เลยคิดว่าจริงๆนี่อาจจะไม่ใช่สไตล์เขาก็เลยเดาว่าน่าจะเพี้ยน
นักร้องปริศนาหมายเลขห้า แนะนำตัวครับ
เสือที่คิดว่าร้ายหนูก็ปราบให้สิ้นลายมาแล้วนะคะ
เฮ้ยเสียงดี
ครูอ้วนเชิญเลยครับ
เสียงดี
มั่นมาก
มั่น
จังหวะการพูดออกมาคำแต่ละคำลมหายใจเต็มมากเลยมีโอกาสร้องเพลงเพราะได้ค่ะ
ผมติดที่การเล่นยูโดและการเป็นครูการแสดงผมก็ยังยืนยันว่าคนนี้เพราะเพราะว่าเขามีพื้นฐานพื้นฐานโปรไฟล์ที่ส่งเสริมการเป็นนักร้องอย่างมากนะครับก็เลยเดาว่าเพราะครับ
สุดท้ายครับนักร้องปริศนาหมายเลขหกแนะนำตัวครับ
เรื่องเสียงไม่ได้ทำให้ปวดหู เพราะว่าคนอย่างหนูมีของเด็ดค่ะ
เอาเลยเว้ย
นิกกี้
หน้าตาเขาดูมั่นใจนะพี่
ครับ
ตอนพูดอะดูแบบฉะฉานเล่นหน้าเล่นตาแต่ว่าเขาอาจจะเป็นแบบ เอ็ม ซี อะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าการพูดของเขาอะ เด็ดเด็ดดุดุพี่ จัดไป
อะไรล่ะ อะไรล่ะ จัดอะไรวะ
เพราะ เพราะ
เพราะ
เพราะอยู่แล้ว
การพูดถูกจัดวางไว้แล้วชับชับชับแล้วก็มีการส่งสายตาด้วยแต่คิดคิดแล้วน้องว่าเขาร้องเพี้ยน
ผมจากที่รอบที่แล้วเชื่อนิกกี้
แล้วพังพินาศ
รอบนี้ผมจะไม่เชื่อมันแล้วผมจะสวนมันครับผมว่าเพี้ยน
คิดว่าเพี้ยนครับส่วนนิกกี้เอ้ยวัดเว้ยวัดเว้ย
วัดเว้ย
โอเคนะครับทุกหมายเลขแนะนำตัวหมดแล้วในรอบนี้เอาออกอีกหนึ่งคนที่เสียงเพี้ยนครับตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะคัดใครออกรอบแรกพลาดไปนะครับ รอบนี้ต้องแก้ตัว
มีสี่มีหกมีสาม
โปรไฟล์และสไตล์น่าสนใจทุกคนเลยต้องวิเคราะห์ให้ดีครับวันนี้
เอาล่ะ
สาม
คัดใครออกครับ
หกครับ
หมายเลขหกครับ นักร้องปริศนาหมายเลขหก ผมขอฟังเสียงคุณ
บอกใจตัวเองว่าให้สู้ แต่สิ่งที่เป็นอยู่หนูคงสู้ไม่ไหวค่ะ
คนใจบาป
แต่ว่าบุคลิกอะบุคลิกอะ
รู้ว่าเป็นนักร้องนักร้องเขาเป็นนักร้องอ่ะ
หน้าตาเขาดูมั่นใจนะพี่
ครับ
ตอนพูดอะดูแบบฉะฉานเล่นหน้าเล่นตา เพราะ
การพูดถูกจัดวางไว้แล้วเขาร้องเพี้ยน
ผมจากที่รอบที่แล้วเชื่อนิกกี้รอบนี้ผมจะไม่เชื่อมันแล้วผมจะสวนมันครับผมว่าเพี้ยน
รู้ว่าเป็นนักร้องนักร้องเขาเป็นนักร้องอ่ะ
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้นคนที่เขาไม่มีเธอข้างกาย อยากจะทำทุกทางเพื่อให้เธอหันมองมาสนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหนเธอจะรักกัน ค่ะสวัสดีค่ะปุยฝ้ายนะคะพันนิพาวงศาลีค่ะอายุยี่สิบสามปีค่ะรับฟรีแลนซ์เป็นนางแบบค่ะ
โอ้เป็นนางแบบสวย
แล้วจัดดอกไม้อะเรื่องจริงเปล่า
ไม่ค่ะคนละแนวดูเลย
คนละแนวเลยใช่ไหม
พี่ผัดไทยวิเคราะห์แม่นมากเพราะว่าจัดมันต้องประคับประคองระมัดระวัง
ต้องจับปลายแล้วค่อยๆเสียบค่ะแต่ถ้าเกิดไปเหมาหลีดมาจากวัดเนี่ยเราลื้อเร็วๆได้ค่ะ
แล้วเป็นนางแบบหมายถึงว่าถ่ายแบบแบบยังไงหรือเดินแบบหรือว่าอะไรยังไง
มีถ่ายแบบแล้วก็เดินแบบแล้วก็มีผลงานก็คือเป็นประกวดโมเดลไทยแลนด์ค่ะ
โอ้ยสวย ดูเก๋ๆนะ
แต่นี้ดูแฟชั่นดีสวยดี
สวย
มีได้เคยถ่ายไลฟ์อะไรอย่างงี้ป่ะ
มีแต่ เฟสบุ๊ค ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปเช็ค inbox ด้วย
อ่ะเป็นนางแบบครับนักร้องปริศนาหมายเลขหกเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
ขอบคุณมากครับ
สวยเปรี้ยวอย่างคุณปุยฝ้ายก็ไม่ถูกใจพี่ก๊อฟถูกกด stop ไปในรอบนี้สำหรับนักร้องเสียงเพี้ยนหมายเลขหกช่วงหน้าสนุกต่อกับการจับผิด lip sync
Young dumb, young young dumb and broke. Young dumb, young young dumb and broke.
แต่ทำไมเขาไม่ให้เกียรติแม่ผันเลยคะ
ทำไมครับ
เขาร้องมองแม่ผันแล้วก็บอกยานยานยานโยกยานโยก
ยานยาน
อ๋อยานเหรอ
I can see your voice.